Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Anytime or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival.
ครับ สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกๆท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูมมาสด้าทีทีศรีสะเกษหาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่ จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่ เส้นศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้นะครับบ่าวธงเมืองศรีก็จะมารีวิวนะครับ Mazda 2 1.3 รุ่นพิเศษ Carbon Edition นะครับ แคมเปญในตอนนี้นะครับก็คือลูกค้าซื้อสดลงไปนะครับ ลูกค้าเติมน้ำมันขี่อย่างเดียว แต่ถ้าซื้อผ่อนนะครับ ก็คือเติมน้ำมันขี่กับผ่อนค่างวดอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเราฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับ ก็คือ Mazda Care นั่นเอง รถคันนี้นะครับมีความพิเศษอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันไป ครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบ New Mazda 2 1.3 Carbon Edition คันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ การออกแบบก็เป็นแบบ Kodo Design Soul of Motion จิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหวนั่นเอง กระจังหน้าเป็นรูปทรงห้าเหลี่ยมนะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda ในทุกๆรุ่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า Signature Wing นะครับทำให้รถมีความหรูหรายิ่งขึ้นไป ตะแกรงจะเป็นสีดำเงานะครับ ในรุ่นนี้ทำให้รถมีความสปอร์ตมากๆแล้วก็โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลาง ด้านล่างก็จะมีคิ้วให้ทั้งสองฝั่งเป็นโครเมียม แบบนี้ ไฟหน้าเป็น LED projector พร้อม Daytime Running Lamp นะครับ เป็นวงแหวนแบบนี้เป็นแบบ Signature แบบ LED นะครับ ระบบไฟหน้าเป็นแบบ Auto Leveling ปรับระดับอัตโนมัติ เปิดปิดอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ขนาดรถบรรทุกหนักไฟมันเชิดขึ้นนะครับ มันก็จะปรับให้ต่ำลงแบบนี้จะเรียกว่า Auto Leveling นะครับ ใน Mazda 2 รุ่นพิเศษนี้นะครับ หรือว่าออปชั่นจะเหมือนกับรุ่น Mazda 2 Adventure สีเทาแมชชินเกนะครับ ก็ให้ความสปอร์ตมากๆนะ เขาจะมาในล้อแม็กอัลลอยขนาด 15 นิ้วนะครับ แล้วก็ยางดันลอป นะครับ ขนาดยาง 185/65 R15 88 ที่นะครับ ตัวนี้แม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ สีเทานะครับ สีเทาเงาทำให้รถมีความหรูหราและก็สปอร์ตมากๆ ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบอิสระแม็กเฟอร์สันสตัดและเหล็กกันโคลงนะครับ ระบบช่วงล่างของ Mazda นะครับ จะสามารถบิดตัวได้นะครับ เพื่อทำให้รถนี่ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ ขนาดเข้าโค้งนะครับ ก็ยังมีระบบ GVC Plus นะครับ ระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่ขั้นสูงนั่นเองนะครับทำให้รถนี่ยึดเกาะถนนได้ดีนะครับ ใน Mazda 2 Mazda 3 CX 30 CX 5 CX 8 นะครับ จะเป็นระบบ GVC Plus สวยงามนะครับ ในรุ่น Carbon Edition คันนี้นะครับ กระจกก็จะมาในสีดำเงาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ เป็นสีดำเงา นะครับ พิเศษขึ้นมาทำให้รถมีความสปอร์ตขึ้น ไฟเลี้ยวเป็นแบบ multi-reflector นั่นเองนะครับ ตรงนี้ เป็นแบบ multi-reflector ไม้ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับ ขนาดฝนตกลงมาจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับตรวจจับ ปัดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ระบบกุญแจนะครับ ตัวนี้ ด้านประตูจะเป็นแบบ smart key นะครับ 80 เส้น สามารถกด smart key ได้เลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้กรณีถ่านหมดเนาะเป็นกุญแจสำรองกดเข้าไปนะครับ 80 เซนสามารถกดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วก็ฝาท้ายนะครับ ใน Mazda ทุกๆรุ่น ด้านหลังนะครับ ก็จะมาในล้อแม็กขนาด 15 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับยางดันลอป ระบบกันสั่นสะเทือนนะครับ ด้านหลังจะเป็นแบบ กึ่งอิสระ torsion beam นั่นเองนะครับ เป็นแบบคานเหล็กสามารถบิดตัวได้นิดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ มาดูด้านท้ายกันหน่อย เขาจะมาในท่อหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตะแกรงไฟทับทิมทั้งสองฝั่ง มีเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่ง แล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้นะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ Mazda 2ฝั่งนี้ก็จะเป็น Skyactiv นะครับตรงนี้ โลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับ ถามว่ารุ่นซีดานนี่กว้างขวางไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ เปิดได้ไหม เปิดได้อยู่นะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสลักพับเบาะนะครับรถนี้คือพับเบาะลง นะครับ อันนี้คือพับเบาะ อันนี้ยางปูพื้นนะครับ มาด้า2ในล่าสุดนะครับ เขาจะไม่ได้ล้ออะไรนะครับ จะเป็นปั๊มลมอัตโนมัติให้เลยนะครับ ตอนรถรั่วอะไรสามารถเติมได้เลย ตอนสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับรถรั่ว สามารถใช้ได้เลย Mazda 2 Carbon Edition นะครับ ผลิตออกมานะครับจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าใครซื้อรุ่นนี้นะครับไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเป็นรุ่นพิเศษนั่นเอง มีจำนวนจำกัดนะครับ เห็นว่ามีประมาณ 1,500 คันนะครับ ถ้าคุณซื้อไปหนึ่งอ่ะ คุณไม่เหมือนใคร นะครับในรุ่นพิเศษนี้ โดดเด่นเลยนะครับ บนท้องถนน แปลกไม่เหมือนใคร แล้วก็ไม่มีใครเหมือนเรานะครับ เขาจะเปิดตัวมานะครับ มีสองสีนะครับ ก็คือสีเทา Poly Metal Grey กับสีเทา Machine Grey สีเทานี้นะครับ จะมีค่าสีตามรุ่นรถนะครับ มาสด้า2อยู่ที่10,000 บาท นะครับ ในส่วนของราคานะครับ Mazda 2 Carbon Edition นะครับ อยู่ที่ 669,000 บาทนะครับ ในสีเทา Poly Metal Grey และในส่วนของ Mazda 3 นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,210,000 บาท รุ่น Carbon Edition นะครับ แล้วก็ CX-3 นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 904,000 บาทนั่นเอง และในส่วนของ CX-30 นะครับ จะอยู่ที่ราคา 1,211,000 บาท นะครับ ในรุ่น Carbon Edition นี้ ราคาเขาจะ กระโดดขึ้นไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าคุณได้ไม่เหมือนใคร คนอื่นก็ไม่เหมือนเรานะเป็นรุ่นพิเศษนะครับ รุ่น limited นั่นเอง นะครับ เรามาดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ในรุ่นพิเศษนี้นะครับ ความต่างกันยังไงนะครับ เริ่มต้นจาก ตรงแผงประตูก่อนนะครับ จะเป็นหนังสีดำแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้สีเทา อันนี้ก็เป็นหนังนะครับ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับ ในส่วนเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะสีแดงเบอร์กันดี้แบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นถุงพลาสติกหุ้มอยู่ นะครับ สีแดงแบบนี้ ทำให้รถมีความโดดเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ปรับไฟฟ้าได้ 6 ทิศทางนะครับ บันทึกที่นั่งได้ที่ตัวรถ 2 ตำแหน่ง แล้วก็ที่ดอกกุญแจอีก 2 ตำแหน่งนะครับ รวมเป็น 4 ตำแหน่งด้วยกัน ในส่วนของรุ่นพิเศษนี้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในภายในของ Mazda 2 Carbon Edition คันนี้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แบบมอเตอร์ไฟฟ้าปรับได้4ทิศทางนั่นเองนะครับ พร้อมปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะครับ รับสายและวางสาย cruise control นะครับ ตรงนี้ แต่ตรงกลาง เหมือนกันเลยนะครับ กับรุ่น Adventure หน้าจอ MID นะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ตัวนี้สีดำเนาะ สามารถปรับแสงได้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงการขับขี่นะครับ ด้านบนมีเหมือนกันเลยนะครับ ปุ่มสตาร์ทมีให้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เขาจะต่างกันนะครับ จากรุ่น Adventure ตัวนี้จะเป็นหนังสีดำได้สีเทา นะครับ เดินไป จนถึงขอบประตูนะครับ อันนี้คือความต่าง ก็ซื้อไปแล้วไม่เหมือนใครนะครับในรุ่นพิเศษนี้ เพราะว่าเขามีจำกัด หน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับ Center Display นะครับ เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้ Bluetooth ได้ แล้วก็ตั้งค่าการใช้งานต่างๆ และที่สำคัญนะครับ สะท้อนหน้าจอได้นะครับ ผมทำมาแล้วนะครับ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีชาร์จแบบไร้สายด้วยนะครับ ตัวนี้ มีมาให้เลยนะครับ ถ้าเป็น model year 2020 นะครับ 21 ยังไม่มีนะครับ 22 มีให้แล้วนะครับ เกียร์ออโต้ 6 speed นะครับ manual mode ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สปอร์ตมีให้นะครับ เพิ่มความเร็วในการแซง นะครับรุ่นนี้จะมี Sport Paddle Shift ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่ม Center Commander นะครับ ตรงนี้ ทำงานกับ หน้าจอ Center Display นะครับ ควบคู่กันนะ มาด้า2นะครับ เขาจะสามารถ touch screen จอได้ตอนเมื่อรถจอดเท่านั้นนะครับ แต่ว่ารถตัวนี้นะครับยังไม่ PDI นะครับ มันเลย ไฟหน้าจอยังไม่ติดนะครับ ในส่วนของด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับผม เรามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนหลังกันหน่อยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นบุหนังสี ดำนี่ก็เป็นหนังสีดำนะครับ อันนี้เป็นโครเมียม ลำโพงด้านล่างเนาะ นะครับ เบาะสีแดงเบอร์กันดี้แบบนี้นะครับ ใครซื้อไปแล้วไม่เหมือนใคร ใครก็ไม่เหมือนคุณนะครับ หมอนรองศีรษะมีให้ทุกตำแหน่ง สามารถพับแยกได้ 60 40 นะครับ สามารถพับได้นะ หลายท่านนะครับจะว่ามาด้า2แคบนะครับ แต่ว่านั่งแล้วนะครับลดความเหนื่อยล้าได้นะครับ เพราะว่าการสั่นสะเทือนเขานี่ จะมีน้อยมากนะครับ เพราะว่าช่วงล่างดี นะครับ นี่ ก็ถือว่ากว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของ มาด้า2เรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยกันหน่อยนะครับ ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ Airbag นะครับ มีมาให้คู่หน้า Dynamic Stability Control นะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถนะครับ มีมาให้ Traction Control System นะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถลมีมาให้ Hill Run Assist นะครับ ช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับ มีมาให้ ระบบป้องกันล้อล็อก ABS พร้อมระบบกระจายแรงเบรก EBD และเสริมแรงเบรก VA นะครับ มีมาให้ครบชุด แล้วก็ไฟฉุกเฉินอัตโนมัตินะครับ Emergency Signal System นะครับ มีมาให้ เมื่อเบรกรถกระทันหันนะครับ ไฟฉุกเฉินจะติดให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็เป็นระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานนะครับ ในรถราคานี้นะครับ ออปชั่นจะเทียบเท่ากับ Mazda 2 Editor นั่นเอง ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้นะครับแคมเปญกลางนะครับ ดอกเบี้ย 2.09% ฟรีประกันภัยชั้น 1 MPI แล้วก็ฟรี Mazda Care นะครับ ค่าบำรุงรักษาตามระยะนะครับ 5 ปี 100,000 โลนะครับ ฟรีเลยนะครับ ในการเข้าศูนย์แต่ละครั้งนี่ลูกค้านี่ อุ่นใจได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะครับ รถก็อยู่ในประกันตลอดนะครับ ไม่ขาด warranty นะครับ ถ้าเกิดว่า ลูกค้านะครับ เอารถไปถ่ายน้ำมันเครื่องข้างนอกแบบนี้นะครับ มันก็จะขาด warranty ไปนะครับ แต่ถ้าเราได้โปรแกรมนี้ไปนะครับ ก็คืออุ่นใจได้เลยนะครับ ใน 5 ปี เข้าศูนย์ฟรีนะครับ 100,000 โล ทำให้รถเราเนี่ยอยู่ใน warranty ตลอดนะครับ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์ Mazda 2 1.3 Carbon Edition คันนี้กันหน่อยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G นะครับ เครื่อง 1,300 นั่นเองนะครับ นี่ ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ ม้า 93 ตัว และให้แรงบิดสูงสุดนะครับ 123 นิวตันเมตร อัตราสิ้นเปลืองนะครับ คันนี้จะอยู่ที่ 23.3 เป็นรถระดับ Eco Car แต่ว่าประหยัดน้ำมันมากๆ เครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ ก็คือเครื่องยนต์ที่แรงและก็ประหยัดน้ำมันนั่นเอง การวางตำแหน่งเครื่องนี่สวยงามเลยนะครับ ระบบการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ จะเป็นแบบ Electronic Direct Injection นะครับ ตัวนี้ สวยงามนะครับ ในการจัดวางตำแหน่งเครื่อง 4 สูบ 16 วาล์ว ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบรก นะครับ อันนี้เติมไม้ปัดน้ำฝน ระดับน้ำตัวนี้นะครับ ก็จะมี low กับ full นะครับ ก็ไม่ควรเติมมากจนเกินไปนะครับ น้ำที่เติม ไม่เกินขีด full นะครับ เพราะว่าตอนเราขับไปเครื่องยนต์มันร้อนมันจะขยายตัวขึ้นนั่นเอง แบตเตอรี่ฝั่งด้านนี้นะครับ ตอนเราซื้อแบตนะครับ เราจะรู้ว่าเราจะควรใช้แบตกี่แอมป์นะครับ ให้เอาจำนวน cc รถนะครับ หารด้วย 30 นะครับ ก็จะเป็นขนาดแอมป์ ที่ซื้อใส่รถเรานะครับ ก็คือใช้สูตรนี้ จำนวน cc รถหารด้วย 30 นะครับ ก็จะเป็นแอมป์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง กรองอากาศ นะครับ อันนี้จะเป็นกล่องฟิว ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์ Skyactiv 1.3 ครับ เป็นไงครับกับ New Mazda 2 1.3 รุ่นพิเศษ Carbon Edition นะครับ คุณซื้อออกไปนะครับ คุณได้ไม่เหมือนใคร ใครก็ไม่เหมือนคุณนะครับ เพราะว่าเรามีจำนวนจำกัดจริง ๆ นะครับ เติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับ ถ้าซื้อสดซื้อผ่อนก็เติมน้ำมันขี่กับผ่อนอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะ 5 ปี 100,000 กิโลเมตรมาสด้าแคร์นั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพบ่าวธงเมืองศรีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับ